งมื้อออก <laughs> มีคนหมานบ่พี่น้อง มาเว้าสู่กันฟังแหน่ มีโชคมีหมานบ่จ้า หรือว่าเฮ็ดงานกันเบิดน้อเนาะจ้า มื้อนี้อากาศแดดแดด พี่น้อง มื้อวานนี่แดดแบบผิวไหม้เลยเด้อค่ะ แบบผิวนี่ ถืกแดดนี่ โอ้ย คือฮ้อนจั่งซี้ค่ะ หรือว่าจะเข้าเมษาแล้วเลยอากาศฮ้อน หรือว่าฮ้อนเพราะอากาศฝนจะตกหรือพายุจะเข้า ประมาณนั้นเนาะพี่น้องจ๋า ผู้ใดโชคผู้ใดหมานเว้าสู่กันมั่งแหน่ <laughs> มันออกได้จั่งใด 73 พี่น้อง มันคือบ่ออก 63 แต่ก็รอเด้อค่ะ เลขหลวงพี่มีเส้นก็ยังตามคือเก่า รอจ้ะ รอเด้อ รอจ่อๆ มื้อ คืออาจจะวันจันทร์ค่ะ สาวบ้านนาอาจจะไปหา เพราะว่าหลวงพี่มีเส้นว่าว่างวันจันทร์ อาจจะไปติดตามให้ แต่ก็รอเด้อค่ะ เป็นสูตรหวยคำนวณก็ต้องเข้าใจเนาะพี่น้องจ๋า ผู้ใดโชคผู้ใดหมานนำอาจารย์เนี่ยเนี่ยจ้ะ เพิ่นก็แตกบนแตกล่าง แต่อาจารย์เนี่ยปล่อยมาแล้วเด้อค่ะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปแน่ สาวบ้านนาปล่อยคลิปไปแล้ว วิดีโอนี้ ไลฟ์สดนี้บ่สามารถจะโชว์ตัวเลขให้ได้ แต่ว่าถ้าสาวบ้านนาเว้าก็จดเอาเด้อพี่น้องจ๋า แล้วก็หลายอาจารย์หลายสำนักเข้าเด้อค่ะ ทางอันลุงวันเลขวิ่งสายพระธุดงค์เลขบนก็เข้าของเพิ่นเด้อค่ะ เข้าจังๆ เลย หลายอาจารย์เด้อค่ะ อ.สมุทรสาครก็เข้าเด้อพี่น้อง เข้าของเพิ่นคักๆ เลขวิ่งนี่ของอันทางปู่ริมโขงนี่ก็เข้าจ้า แต่ว่า อ.หนุ่มเมืองยศหลุดเด้อพี่น้องจ้า เข้าหลายอาจารย์เด็ดอาจารย์ดังก็กดติดตามไว้ อ.บ้านผือก็เข้าจ้า อ.บ้านผือก็เข้าเด้อจ้า 7337 อุ้ย หลายหลายอาจารย์ดังก็เข้าจ้า แล้วก็คนชนบทก็เข้าเด้อค่ะ 3773 กะมานั่งเม้าท์มอยสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง ย้านหลงย้านลืมกันค่ะ เพราะว่าช่องนี้บ่สามารถจะลงอะไรได้เยอะเด้อจ้ะ เพราะว่าเจ้านายเพิ่นเบิ่งอยู่ สาวบ้านนาก็เลยถือโอกาสมานั่งเว้าสู่ฟัง แต่บ่สามารถสิโชว์ตัวเลขให้ได้ หรือผู้ใดอยากได้ตัวเลขอาจารย์เนี้ย สาวบ้านนาจะบอก แต่ว่าต้องจดเอา อาจารย์เนี้ยปล่อยแล้วค่ะ ปล่อยตั้งแต่ต่องวดเลย เพิ่นโทรมามื้อเช้านี้ สาวบ้านนาว่าซั่น อาจารย์ฝันอย่างดีเลยว่าซั่น ฝันดีคัก มา มาว่าซั่น ฝันต่องวดเลยค่ะ ถ้าเพิ่นฝันต่องวดจั่งซี้ก็หมายถึงว่าเลขเพิ่นอาจจะเข้าเด้อ สิเว้าความฝันเพิ่นสู่ฟัง เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปจัดงาน เหมือนกับงานตักบาตรบ้าน สาวบ้านนาได้หลายบ่ โอ้ย 6336 ไปออกออมสินพี่น้อง บ่อยากเว้า มันไปทางพุ้นน่ะจ้ะ บ่หมานจ้ะพี่น้อง บ่หมาน เป็นลม เป็นลมจ้า บัดนี้อั่น เว้าเรื่องความฝันอาจารย์เนี่ย เพิ่นฝันแต่ต่องวดเนาะ ที่เพิ่นโทรมาบอกให้ไปต่อ ไปถ่ายเลขแต่ต่องวด เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเลขไว้แล้วเมื่อคืน มื้อนี้ตกแลงมา <laughs> มื้อแลง ตกมื้อแลงมาเพิ่นมาฝัน เพิ่นฝันยามมื้อเช้าก็คือฝันว่า ไปจัดงาน คือไปตักบาตรบ้าน คือคนไปหลายหลายไปตักบาตรบ้าน คนไปตุ้มไปโฮมอยู่บ้านเพิ่น อยู่บ้านหลังเก่า เก่าคือสมัยโบราณ คือเก่าตะปุตะปูตะพ่อตะแม่เลยค่ะ บ้านเลขที่เพิ่น 25 แต่เพิ่นบ่ได้บอกจั่งซั้นเด้ค่ะ เพิ่นให้เบิ่งสูตรเลขเพิ่น เพิ่นว่าพอเพิ่นเฮ็ดสูตรหวยแล้ว เพิ่นเอาไปฝัน เอาไปฝันยามมื้อแลงก็ฝันว่าได้ไปตักบาตรบ้าน แล้วคนไปกินไปห่อไปเต็ม คือมีงานน่ะค่ะ อยู่บ้านหลังเก่าเพิ่นงาน คือบ้านหลังเก่าตะพ่อตะแม่ตั้งแต่โดนๆ เลยแหมค่ะ เพิ่นว่าบ้านเลขที่ 25 เพิ่นก็เลยว่าสาวบ้านนาบ่ต้องไปคิดดอก คิดแต่ว่าเลขหวยสูตรนี่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรหวยคำนวณ เพิ่นบ่อยากให้ซื้อหลายโต แต่ว่าถ้าพี่น้องแฟนช่อง FC ผู้เพิ่นตีเลขแม่น หรือว่าอยากได้ให้ไปตีเอา เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเพิ่นฝันแม่น แต่ว่าก็รอก่อนเด้อพี่น้อง รอ เหมือนกับว่ารอเลขจ่อมื้อ หรือว่ารอความฝันของเพิ่นอีก หรือจ่อมื้ออาจารย์สิว่าจั่งใด แต่ว่าเลขสามตัวอาจารย์ยังบ่ปล่อยเด้อค่ะ หรือว่าผู้ใดอยากได้อาจารย์ใดก็เดี๋ยวรอ สาวบ้านนาจะตามหมด แล้วก็หลวงพี่ อาจารย์ปริศนาโคราช เลขแล่นเพิ่นเข้าคู่งวดเลยเด้อพี่น้อง เพิ่นให้แล่นแค่โตเดียวโคโลก็วิ่ง 7 เพิ่นก็เข้าของเพิ่นอีหลีพี่น้อง สำหรับตัวเลขก็ได้ สำหรับเจ๊หนองคาย บอกว่าสิบอกเลยว่าเจ๊หนองคายนี่เพิ่นคือแม่นคักแท้ สามตัวแตก เลขในตารางเพิ่นคือสามตัวแตกค่ะ เจ๊หนองคายเข้าคู่งวด แต่ให้สาวบ้านนามานี่เข้าคู่งวดพี่น้อง สำหรับตัวเลขเจ๊หนองคายเพิ่นแม่นอีหลีค่ะ แล้วเพิ่นน่ะ มื้อคืนนี่เพิ่นไลน์มาหาสาวบ้านนาเนาะ เพิ่นว่าสาวบ้านนาหมานบ่ แต่เจ๊หนองคายน่ะเพิ่นสับวินเอาในตาราง แต่เพิ่นบ่ปล่อยเลขสามตัว แต่เพิ่นถืกเลขสามตัวน่ะจ้ะ ในตารางนั่นล่ะ แต่บ่ได้ถืกหลายดอก เพราะเพิ่นเล่นบ่หลาย 10 บาท 20 บาท 100 200 ประมาณนั้นพี่น้อง แล้วก็เลขจับคู่เพิ่นหลุด แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้าคู่งวด งวดก่อนเลขจับคู่เพิ่นเข้าเด้อค่ะ งวดนี้หลุด แต่ว่าเลขวิ่งเข้า เพิ่นงวดว่างหั้นเพิ่นให้ 7 กับ 6 มันก็เข้า 7 ทั้งบนทั้งล่าง พี่น้องห้ามพลาดเลยตัวเลขเจ๊หนองคาย เพราะว่าเจ๊หนองคายเพิ่นเป็นคนบุญ เพิ่นมักเฮ็ดบุญสวดมนต์ แล้วก็เพิ่นมักทำบุญทำทานแหมค่ะ สูตรหวยคำนวณเพิ่นเข้าคู่งวดอีหลี สาวบ้านนาการันตีได้เลย แต่ว่าเลขเพิ่นสิมีเก้าหางเด้อค่ะ ได้เลขแล่น แล้วก็เลขในตาราง เพิ่นบอกว่า ถ้าบ่มักเลขที่เพิ่นจับคู่ให้ สามารถวินเอาในตาราง เพราะว่าเพิ่นวินเอาในตารางคือกัน เลขสามตัวเพิ่นวินเอาในตารางจ้ะ สวัสดีค่ะคนสวย พอได้กินได้แจ่วอยู่จ้ะ อู้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอได้แจ่วก็ยังดีที่ได้เป็นลมได้เป่าน้ำพี่น้อง โอ้ย พอได้ป่นได้แจ่วกับไคอยู่จ้ะ แต่ทางนี้บ่ได้ป่นบ่ได้แจ่ว คือสลบ หนักไปที่ 63 มักแฮง มันลอยไปทางออมสินจ้ะ กะประมาณนั้นเนาะ ทางใดอากาศเป็นจั่งใดแน่จ้า หรือพี่น้องแฟนช่อง 50 ล้านคนนะตอนนี้ เฮาบอกน้อยบ่ได้ เฮาต้องเว้าหลายๆ <laughs> 50 ล้านคนนะตอนนี้ อากาศเป็นจั่งใด แล้วกะฮ้อนบ่ ฝนตกบ่ หรือว่าอยู่ทางใดกัน สามารถเม้นใต้คลิปมาเว้าสู่กันฟังว่าอยู่จังหวัดใด เอฟซีอยู่จังหวัดใด สาวบ้านนาก็อยากรู้เนาะค่ะว่าอยู่จังหวัดใดกันแน่เนาะค่ะเนาะ สาวบ้านนาเป็นคนบุรีรัมย์ โอ้ โดยกำเนิดเป็นคนโคราช แต่ว่ามาสร้างรากฐานอยู่บุรีรัมย์พุทไธสงจ้า สามารถเว้าคุยกันได้เด้อพี่น้องจ้า งวดหน้าขอให้สาวบ้านนาเฮงๆ เด้อจ้า สิไปทำบุญ ขอแจมนำจ้า จ้า อุ้ย จ้า สาธุ สาธุจ้า อยู่ไสกันแน่เนาะค่ะ สาธุเด้อค่ะ ให้หมานให้เฮงให้ปัง สิได้เฮ็ดบุญนำกัน แต่ว่าถืกบ่ถืกสาวบ้านนาก็เฮ็ดอยู่ตลอดจ้ะ เฮ็ดตามมี ตามมีน้อยก็เฮ็ดน้อย มีหลายก็เฮ็ดหลาย เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะ สวัสดีครับ อยู่ กทม. ครับ สวัสดีค่ะ อู้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กทม. ฮ้อนบ่ค่ะ ฮ้อนบ่ อากาศฮ้อนบ่ จะทำงานบ่น้อค่ะ รบกวนเวลาเนาะ มาฟังสาวบ้านนานั่งเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่ฟัง อย่ารำคาญกันเด้อค่ะ ฮ้อนจ้า ฮ้อนจ้า ฮ้อนอีหลีล่ะพี่น้องค่ะ ฮ้อน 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 แดดจั่งใดมาแดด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 จ้ะ ผู้ใดอยู่ทางใดก็สามารถเม้นใต้คลิปมาได้เด้อค่ะ กะเดินทางมาเที่ยวบุรีรัมย์ได้เด้อ ถ้าบุรีรัมย์มันมีของดีหลายหลายอย่างหลายแนวจ้ะ มีพุ้นน่ะ สเตเดียมหม่องเตะฟุตบอล พี่น้องดังดีดังใดเด้จ้ะ สามารถเดินทางมาเนาะ กะคือว่าล่ะค่ะ ทุกอย่างไปไสมาไสกะโชว์ไอดีไลน์แหน่เด้อ ถ่ายคลิปได้จ้า ได้จ้า ไอดีไลน์กะขึ้นให้ทุกคลิปเด้อจ้ะ สามารถอยู่สกลค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ โอ้ย มีแต่มอๆ เมๆ นำเฮาแถวๆ นี้ ตัวไหนอีสานบ้านเฮาเนาะ มักตัวเลขจ้ะ แล้วกะผู้ใดอยากตามช่องใหม่สาวบ้านนากับลงคลิปตัวเลขนี่แหละค่ะ เด้อพี่น้อง จะเป็นช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน V1 ไปตามติด แล้วก็มีไอดีไลน์อยู่หั่น สามารถโทรและติดต่อกันได้ค่ะ หลายๆ อย่างเนาะค่ะ สามารถ ผู้ใดมีตัวเลขดีๆ ดังๆ ก็สามารถเข้ามาในไลน์แล้วก็มาเว้าสู่สาวบ้านนา เดี๋ยวสาวบ้านนาจะเอาไปฝากไปต้อนพี่น้องแฟนช่อง FC หรือว่าผู้ใดมีความฝันเด็ดๆ ดีๆ ดังๆ หรือว่าผู้ใดฝันแม่นๆ พี่น้อง โอ้ย คิดว่าหว่างหั้นถืกแท้ๆ ล่ะ ดอกไม้อันมงคลออกเต็มบ้านอยู่นี่ ขาวจากพากอยู่นี่ มีแต่แนวมงคล พี่น้องเอ้ย สุยแต้มเดียว เฮาสู้บ่ได้ดอก สู้อาจารย์หรอก คิดว่า ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานกะเนาะค่ะเนาะ ถืกสองเด้งสามเด้งไปจั่งซั้น โอ้ยค่ะ งวดนี้อาจารย์เนี่ยเพิ่นให้มาเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าสาวบ้านนาจะเว้าซื่อๆ เด้อค่ะ จะบ่โชว์ตัวเลข เพราะว่าบ่สามารถสิโชว์ตัวเลขได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเจ้านายเพิ่นจอบจอมเบิ่งอยู่ อาจารย์ อ.ยางสีกะให้มาแล้วเด้อจ้ะ อาจารย์เนี่ยงวดนี้ให้มามี 8 เด่นนี่มี 8 มี 9 มี 0 เด้อจ้า สำหรับเลขแล่นเพิ่นให้แล่น 8 กับ 9 เด้อพี่น้อง ผู้ใดแล่นหันแล่นเอาโลดจ้ะ แล่นได้คู่งวดเด้อ สำหรับตัวเลขแล่นอาจารย์เนี่ย ได้คู่งวดคือคู่งวดจ้ะ สำหรับเลขแล่น กะพิจารณาเบิ่งค่ะ จอบซ้อมเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อย่าทิ้งอย่าปะเพิ่นเด็ดขาด อาจารย์เนี่ยนี่ อยู่นำกันมานี่เลขเพิ่นนี่ รับรองเลยค่ะ อีหลีพี่น้องจ้ะ สำหรับเลขจับคู่เพิ่นให้ 93 95 15 12 82 แล้วก็ 81 แต่อาจารย์เพิ่นมัก 82 กับ 81 เด้อจ้ะ ในความมัก แต่เลขสามตัวเพิ่นได้ทันได้ปล่อยเด้อพี่น้อง กะเพิ่นบอกว่ารออีกก่อน หรือรอความฝัน หรือรอเพิ่นคิดอีกจักหน่อย แต่ว่าก็เพิ่นสิปล่อยต่องวด เพิ่นย้านไปซนหลายๆ อาจารย์เนาะค่ะ แล้วก็สิซื้อยาก แล้วก็หลายๆ อย่างล่ะค่ะ คือการที่เฮาเฮ็ดตัวเลขหรือว่าไปตรงกับคนอื่นก็สิถูกว่าหลายๆ อย่างเนาะค่ะ อาจารย์เพิ่นก็เลยปล่อยแต่ต่องวด แต่ว่าสาวบ้านนาก็เข้าใจอยู่เด้ค่ะ สาวบ้านนาก็บอกอาจารย์ว่าอย่าคิดหลาย ทุกอย่างให้คิดบวกเข้าไว้ บ่ต้องไปคิดหลายดอก ผู้ใดสิว่าจั่งใด ถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังมันก็บ่เป็นหยัง ก็บอกเพิ่นจั่งซี้ เพิ่นก็เข้าใจอยู่จ้า เพิ่นบ่ค่อยได้ไปไสเด้อค่ะ เพิ่นก็อยู่แต่บ้านล่ะ เฮ็ดสูตรหวย บ่ว่าจะเป็นของเพื่อนบ้าน หรือว่าจะเป็นของต่างแดน <laughs> เพื่อนบ้าน หรือว่าจะเป็นของเมียงเฮา แต่ประมาณนั้นเนาะพี่น้องจ๋า อากาศร้อนๆ กินข้าวกันไปเนาะจ้า กินข้าวกันไป กินข้าวเที่ยงกันไปจ้า มานั่งฟังสาวบ้านนาเว้าแว่ๆ แว่ๆ อยู่นี่ กะสบายดีทุกๆ คนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แต่ว่าสาวบ้านนาก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ฮ้อนฮ้อน แดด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  อากาศมันฮ้อนกะไปไสบ่ได้ปานใดค่ะ เพราะว่าอากาศฮ้อน ไหม้ฮอดผิวเด้พี่น้องจ้า กะฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากช่องใหม่คือช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน กะช่องนี้กะจะไว้ถ้าไลฟ์สด หรือว่าวันที่ 24 นี่ ติดตามทั้งช่องนี้ก็ได้ค่ะ วันที่ 24 ที่สิไปไลฟ์สดบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณของวัดหลวงพี่มีเส้น ติดตามไว้ค่ะ ช่องนี้ล่ะ จะไลฟ์สดให้เบิ่ง แล้วก็ผู้ใดอยากบูชา สามารถบูชา บ่ว่าสิเป็นกำไลท้าวเวสสุวรรณ กำไลขององค์ปู่องค์ย่า ปู่ศรีสุโธแม่ย่าสุธมา หรือว่าจะเป็นหลายๆ อย่าง จะเข้าพิธีแล้วก็จะให้บูชาอยู่หั่น ผู้ใดสายมูก็สามารถเดินทางไปร่วมงานได้ วันศุกร์ที่ 24 มีนาคม 2566 ณ วัดสุคนศรัทธาราม ตำบลบ้านแพ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นวัดของหลวงพี่มีเส้น จะเป็นพิธีใหญ่ สามารถไปร่วมได้พี่น้อง ผู้ใดอยากเข้าไปร่วมสามารถเดินทางไปร่วมได้ เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ กะผู้ใดที่ซื้อเลขเสียดซ้ายเสียดขวาก็อาจจะมีโชคมีลาภ เพราะว่ามันเป็นพิธีที่สวด พระอาจารย์ ครูบาอาจารย์เพิ่นมาสวดให้ประมาณนั้นเด้อพี่น้องจ๋า สามารถเดินทางไปได้ ผู้ใดอยากมาก็สามารถเดินทางมาได้ หรือผู้ใดอยู่ไกลๆ อยากมาพักอยู่ค้างคืนก็ทางวัดเพิ่นก็บอกว่าสามารถมีหม่องที่รับรองให้ได้ หรือว่าจะมากางเต็นท์นอนก็กางได้จ้ะ เพิ่นก็อนุญาตเนาะค่ะ ทางครูบาอาจารย์ก็ได้ เพิ่นก็ดีดีๆ เด้อจ้ะ วัดใหญ่กว้างขวาง สามารถรองรับได้หลายผู้หลายคนพี่น้อง คิดว่าคนจะเดินทางมาหลายอยู่จ้ะ ไปไสกันเบิดน้อ โอ้ย แค่นี้ก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ พี่น้องแฟนช่อง FC มาให้การต้อนรับหลายๆ ก็ยังบ่ถิ่มบ่ปากันเนาะ ญี่ปุ่นยังหนาวอยู่จ้า โอ้ย บ่ค่ะ โอ้ย ญี่ปุ่น FC ญี่ปุ่นข่อยก็มาเด้อบัดนี้จ้า เอาดูแลสุขภาพเด้อค่ะ คันอากาศหนาวๆ จ้ะ แต่ว่าอยู่ไทยนี่ฮ้อนฮ้อน มันเข้าเดือน จะเข้าเดือนเมษาแล้วเนาะ นี่มันคือเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ มีนา เมษา พฤษภา เข้าหน้าร้อนแล้วก็เข้าหน้าฝนพี่น้อง กะย้านแต่พายุล่ะค่ะ ย้านพายุ ย้านฝนตกแฮง หรือว่าย้านน้ำท่วม เพราะว่าถ้าช่วงนี้มันจะเข้าหน้าฝนนี่ย้านแต่น้ำท่วมพี่น้อง เพราะว่าท่วมทุกปี หม่องที่สาวบ้านนาอยู่นี่น้ำท่วมตลอดเด้อค่ะ ถนอกถนน โอ้ย หลายอย่างหลายแนวพี่น้องจ๋า อยู่ทางสกลก็ดูแลสุขภาพเด้อ อากาศก็ร้อนเนาะค่ะ ฝนตกบ่ทางนั้น แต่ได้ยินข่าวว่าพายุจะเข้าเด้อค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าฝนจะตกทางใดบ่ แต่ว่าทางนี้แดดๆ แดดๆ ฝนบ่ตก แต่ว่าฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนจนออกบ่ได้อะ ผิวไหม้เลยจ้ะ กะเป็นจั่งใดกันแน่ กะรักษาสุขภาพค่ะ เดินทางไปไสมาไสกะขับรถให้ระมัดระวังเด้อพี่น้อง เพราะว่าหยังว่าติ อุบัติเหตุเบิ่งข่าวแล้วสลดใจหลายค่ะ ข่าวมีแต่แบบโหดร้ายเหลือเกิน ตกมาปีนี้เป็นหยังคือปีจั่งซั้น พี่แอดไลน์ไปแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ แอดมาจ้ะ มาเว้ากันได้เนาะค่ะ ถ้าสาวบ้านนาว่างก็จะสามารถเว้ากันได้ มีหลายแนวหลายอย่างเนาะ กะยังเหมือนเดิม เชิญชวนทำบุญเนาะค่ะเนาะ ทำบุญอยู่วัดหลวงพี่มีเส้น ยังขาดทุนทรัพย์หลายอย่างก็คือกำแพง แล้วก็หลวงพี่มีเส้นนี่ใจเพิ่นน่ะ อยากปั้นองค์ปู่พญานาคจ้ะ จะบ่ฮู้ว่าสิได้ดังใจบ่ เพิ่นก็ว่าอยู่ว่า อุ้ย เลขงวดที่ออกสามตัวตรงคือ 952 เนาะ ที่เพิ่นให้งวดหว่างหั้นมันออก 652 เพิ่นก็บอกอยู่แล้วก็หลายๆ คนหลายๆ ท่าน FC ก็ถืกหลายอยู่จ้ะ แต่ผู้ลางคนก็บ่หมาน เพราะมันเป็นเลขดัง งวดนี้เพิ่นบอกว่าอยู่ อุ้ย เอาเต็มๆ ให้ถืก อุ้ย พี่น้องมันสุย พี่น้องจ๋า บ่อยากเว้าดอกค่ะ เนาะ เอา ทุกอย่างก็อยู่ที่ดวงค่ะ บ่มีไผที่ถืกโชคดีนำกันสู่ผู้สู่คนได้ดอก บ่มานาสามารถสิรวยกันพร้อมกันดอกค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่ดวงพี่น้อง เงินเทวดาเนาะ ผู้ลางคนน่ะเพิ่นซื้อบ่ได้ 63 น่ะ เพิ่นก็ไปซื้อ 73 นั่น เพิ่นก็ถืกจ้อย อันนั้นบุญเพิ่นจ้า ผู้ใดมีหยังเว้าสู่เว้ากันฟังเด้อ อย่าปล่อยให้ข้อยนั่งเว้าแว่ๆ ผู้เดียวหลายจ้า สาวบ้านนาก็สิปากเป็นปวกละ <laughs> เว้าผู้เดียวแว่ๆ ผู้ลางคนก็ว่า สาวบ้านนาเอ้ย เจ้าคือเว้าเก่งแท้ ว่าซั่นว่า เจ้าคือเว้าเก่งแท้ เว้านำบ่ทัน แต่ว่าก็แปลกเด้อค่ะ อันคันแม่นสาวบ้านนาไปไสนี่เนาะ คันไปเว้านำไผนี่ ถ้าเว้าได้บ่ค่อยอยากสินั่นเด้ เพิ่นสิติดแหมค่ะ ติดคำเว้าว่าเฮาเว้าดีจั่งซี้แหมค่ะ ติดคำเว้า ติดคำเว้าว่าเฮาแบบเว้าดีจั่งซี้แหมค่ะ อยากเว้านำซี้แหม แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ไปไสมาไสเด้อค่ะ เพราะว่า งานหลายเวียกหลายพี่น้องทำความสะอาดบ้านก็หัวหมุนแล้ว ใส่ที่หาคลิปหาวิดีโอเกี่ยวกับตัวเลขก็สิทำคลิปเกี่ยวกับตัวเลขมักจังซี่พี่น้อง ทำที่สิ่งที่เฮาฮักนี่เฮาสิ ทำออกมาได้ดีเด้จ้ะเหมือนกันหาตัวเลข อันใดที่เฮามักคือการทำบุญนี่แหละค่ะไปวัดไปวาคือกันค่ะถ้าเฮารักการทำบุญเฮาไปวัดเฮาได้ไปเข้าวัดฟังธรรมหรือว่าไปทำสังฆทานไปหยังกะยาไปกราบพระก็มีความสุขนั่นก็คือการที่เราชอบเหมือนกันการเราชอบตัวเลขนี่แหละพี่น้องมักตัวเลขกะต้องมาหาตัวเลขไปฝากไปต้อนพี่น้องเนาะ คู่มื้อนี่สาวบานาสิได้ไลฟ์สดคู่มื้อพี่น้องสิเบียบ่น้อค่ะผู้ใดสิมีเวลามานั่งฟังสาวบานาเว้าบ่ ไปใส่กันเบิดแล้วนี่ค่ะ อยู่บ่ค่ะอยู่บ่ ได้หยังกินข้าวน้อค่ะอู้อยากกินตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง คือสิไปซื้อตำบักหุ่งมา กินให้พี่น้องแฟนช่อง FC เบิ่งซะเนาะ สิอยากนำอีกล่ะ คันกินตำบักส้มนี่โอ้ยกินได้คุมื้อค่ะตำบักหุ่งนี่ คันว่าส้มตำนี่กินคุมื้อมักคักขาดบ่ได้ดอกค่ะขาดปลาแดกบ่ได้มันเข้าในสายเลือดแล้วพี่น้องผู้ใดเป็นคือสาวบานาบ่ คันบ่ได้กินตำบักส้มนี่บ่ได้กินตำบักหุ่งนี่ รู้สึกว่าอากาศขาดปลาแดกคือสิเป็นลมเป็นแล้งปวดหัวมัวเก้าคันได้กินเผ็ดๆได้กินตำส้มตำซั่วจั่งซี้แหมค่ะกินจั่งซี้โอ๊ยปัญญาดีพี่น้องได้กินปลาแดกนี่มีแฮงมีแฮงเป็นคือกันบ่ร่างกายต้องการปลาแดกค่ะ ได้กินอาหารแต่สมัยน้อยๆนะพี่น้อง คันได้กินป่นกินแจ่วบ่มักเดะอยากกินอาหารอย่างอื่น บัดนี้เฒ่ามาแล้วนี่อายุเฒ่าแล้วนี่คือสาวบานานี่เฒ่ามาแล้วอยากกินป่นกินแจ่วกินผักลวก กินอาหารที่มันแบบ มีปลาแดกปลาในจั่งซี้แหมค่ะบ่อยากกินหมูเห็ดเป็ดไก่หรือว่ากุ้งพวกอาหารทะเลนี่ก็บ่ค่อยอยากเดะบ่มักเลยล่ะบ่ค่อยกินเลยค่ะกุ้งนี่ก็บ่ค่อยใส่ปากอย่างมากโตสองโตนี่กินได้อยู่จ้ะอาหารทะเลก็บ่ค่อยมักดอกแต่ว่า ถ้าได้กินข้าวกับปลาแดกบองหรือว่าป่น หรือว่าต้มปลาหรือว่านึ่งปลาจั่งซี้นึ่งกบจั่งซี้ผู้ใดกินกบแหน่ สาวบ้านนามักมักกินกบเดะค่ะผัดเผ็ดกบจั่งซี้ประมาณนั้น พี่น้องแฟนช่อง FC ก็คือสิฟังสาวบ้านนาอยู่นี่แหละเนาะ ผู้ใดมีหยังถามได้เด้อจ้าอย่าฟังหลาย ไปหาบักม่วงส้มมาสู่กินก่อนนะนี่แหม เฮ็ดบักม่วงส้มนั่งกินเว้าไปนำนี่สิเป็นจั่งใดน้อสิมีคนอยากนำบ่น้อ นั่นล่ะค่ะคลิปนี้สาวบ้านนาก็สิมาเว้าเรื่องตัวเลขอาจารย์เนี่ยนั่นล่ะค่ะผู้ลางคนพลาดคลิปเนาะค่ะผู้ลางคนบ่เห็น ช่องใหม่ของสาวบ้านนาคือสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน V1 เด้อค่ะช่องใหม่ ตัวเลขอาจารย์เนี่ยเพิ่นก็ปล่อยมาแต่ต่องวดแล้วค่ะ ผู้ลางคนก็ถามมาหลาย สาวบ้านนาย้านบ่พ้อ ก็เลยมาไลฟ์สดช่องนี้เว้าสู่ฟัง หรือว่าอาจารย์ใดอาจารย์เด็ดใดมาก็จะมาเว้าอยู่ช่องนี้ล่ะค่ะ ให้ฟังเนาะว่าอาจารย์ใดมาแน่ นี่ก็อาจารย์เนี่ยก็ยังมาแล้วเด้อพี่น้อง อาจารย์เนี่ยเพิ่นให้มา เพิ่นฝันดี เพิ่นก็เลยโทรมาให้แต่ต่องวด เฮ็ดเลขปุ๊บเพิ่นก็ฝันปุ๊บโลด เพิ่นก็เลยโทรมาให้ไปเอามาฝากมาต้อน ให้พี่น้องไปหาสับสวยลอตเตอรี่ไว้ ย้านมันซื้อบ่ได้ เพิ่นให้เลขเด่นมี 8 มี 9 มี 0 เด้อจ้า แล้วก็สองตัววิ่งนี่เพิ่นให้ 8 กับ 9 จ้า สำหรับจับคู่เพิ่นให้ 93 95 15 12 82 แล้วก็ 81 เด้อพี่น้อง ไปหาสับสวยลอตเตอรี่ไว้ มักตัวใด สาวบ้านนาก็มัก 95 กับ 15 นี่แหล้วพี่น้อง แต่ว่าทุกอย่างแล้ว มันสิสู้เพิ่นได้บ่ ทั้งอาจารย์ล็อกเบิ่งจอบๆ อยู่นี่ มันสิเข้าข้างไปทางพุ้นเด้ เพราะว่าเลขมันออกแปลกๆ มาหลายงวดแล้วแหมค่ะ สาวบ้านนาก็บ่กล้าเว้าได้เนาะว่าเลขมันสิออกตัวใด คือว่าล่ะค่ะ ผู้หมุนอยู่บางกอกเนาะ ผู้บอกอยู่บุรีรัมย์เนาะพี่น้อง ก็จักสิเป็นจั่งใด แต่ทุกอย่างแล้ว ทุกอย่างแล้วขึ้นอยู่กับดวงล่ะค่ะ เล่นให้มีสติเด้อพี่น้อง อย่าสะเล่นเกินตัวเจ้าของ อย่าสะยืมหนี้ยืมสินมา มันสิเป็นหนี้เป็นสิน เล่นให้มีสติจ้า นั่นล่ะค่ะ คลิปนี้ก็มาเม้ามาม้อย ให้พี่น้องแฟนช่องเฮ็ดงานซา แล้วก็ไปกินข้าวเนาะค่ะ ว่าจั่งใด สาวบ้านนาก็จะไปกินข้าวกันเนาะ ตำบักหุ่งมากิน อยากกินส้มตำ อยากกินอิหยังส้มๆ จั่งบักม่วงซี้แหมค่ะ มะม่วงเบานี่เนาะ กินกับแจ่วแหม คือสิแซ่บคักแท้ เผ็ดๆ ส้มๆ ซี้แหม โอ้ อยากเด้เนาะ พี่น้องค่ะ ก็ให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่ผู้สู่คนเนาะ โชคหมานงวดนี้ก็ได้กับอาจารย์เนี่ย ก็อย่าทิ้งอย่าปะอาจารย์เนี่ยเด้อค่ะ เพราะว่าเลขเพิ่นเข้าดี ให้ FC จอบซ้อมเพิ่นค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ ไปแล้วจ้า พ้อกันไลฟ์สดหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ